เว้นจากการฆ่า สองเว้นจาก สามเว้นจาก สี่เว้นจาก ห้าเว้นจาก จ้า เว้นคือการถือศีลอดจ้าคือเว้น นะจ๊ะและยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ ให้ความปลอดภัย กับชีวิตต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ความปลอดภัยต่อทรัพย์สินให้ความปลอดภัยกับครอบครัว ให้ความจริงต่อเพื่อนมนุษย์ให้ความมีสติกับตัวเราแล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นเขา นี่จ้ะต้องเพราะนั้นวิธีป้องกัน ที่ดีสุดคือ จ้านี่ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่มาอยู่ธุดงค์ต้องพึงจำไว้ ว่าถ้าใครไม่ตอบหนึ่งต้น ท่านภิกษุณีท่านเข้าไปเทศสอนในคุกเพราะ มีอุปนิสัยพระโพธิสัตว์ติดมาข้ามชาติที่ปรารถนาจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายจ้า ไม่ได้มีวิบากกรรมอะไรติดตัวมา แต่เป็นการสร้างบารมีในปัจจุบันที่ต้องการให้ธรรมทานจ้า ให้ธรรมะเป็นทาน การเทศสอนนักโทษในคุกจะมีอานิสงส์โดยย่อเอาย่อแล้วกันนะจ๊ะเพราะยาวไม่ไหวละ อย่างอานิสงส์รักษาศีลเนี่ย ที่ทำให้สวยเนี่ย นะจ๊ะให้มีความสุขแล้วก็มีความสวยเนี่ยนะให้สวยให้หล่อ ก็เสริมเข้าไปด้วยเนี่ย ค่อยๆคุยกันอย่างนี้ การเทศสอนนักโทษในคุกจะมีอานิสงส์โดยย่อคือจะมีดวงปัญญารอบรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม เกิดในที่ใดก็จะไม่มีศัตรู เพราะว่ามีจิตเมตตา เกื้อกูลต่อเพื่อนมนุษย์ รักเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริงเนี่ย จะเป็นที่รักของทุกคน จะได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิที่จะเกื้อหนุนให้ได้สร้างความดี จะมีชื่อเสียงกระจายไปทั่วเป็นต้นจ้ะ นี่นะจ๊ะ นอกนั้นก็ปิดอบายไปสวรรค์อะไรเยอะแยะ ท่านภิกษุณีควรจะทำหน้าที่สองประการคือ หนึ่ง ป้องกันคนดีอย่าให้เสีย เช่นแนะนำสั่งสอนให้คน รู้บาปบุญคุณโทษจนไม่ไปประพฤติผิดศีลธรรมและกฎหมาย ก็จะทำให้นรกและคุกร้างจ้า นี่คือหน้าที่ใหญ่เลย ของ นักบวช คือรักษาคนดีไว้ป้องกันคนดีไม่ให้เสีย คือของดีๆนะไม่ให้เสีย นรกและคุกจะร้างจ้ะ นี่หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะจ๊ะ ข้อสองแก้ไขคนที่เสียแล้วให้ดี เช่นสอนคนคุกดังกล่าว เพื่อให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ จะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องไม่ว่าจะอยู่ในคุก หรือพ้นโทษออกมาแล้ว ส่วนนักโทษประหารจิตก็จะได้ผ่องใสตายแล้วหนักก็เป็นเบา ตายแล้วก็หนักเป็นเบา อย่างนี้ไง เพราะฉะนั้น สิ่งที่ ควรจะต้องทำมีกี่ประการจ๊ะ
สองประการ
ข้อที่หนึ่ง
รักษาคนดีไม่ให้เสีย
ป้องกันคนดีไม่ให้เสียสอง
รักษา
แก้ไขคนที่เสียแล้ว ให้ดีอันหนึ่ง
ป้องกันคนดีไม่ให้เสีย
สอง
แก้ไขคนเสียให้ดี
ให้ดีป้องกันคนดีอย่าให้เสียนั้นทำยังไงบ้าง แนะนำสั่งสอนให้ คนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ จนไม่ไปประพฤติผิดทางศีลธรรมและกฎหมาย ถ้าทำอย่างนี้นรกและคุกจะ รางเลยนี่จ้ะ นี่ หลานชายเป็นเนื้องอกในสมองเพราะชาติในอดีตดังกล่าว ได้เป็นนักเลงรับจ้างไปทำร้ายคน เพื่อทวงหนี้หรือลอบทำร้ายตามที่เขาสั่ง ครั้งหนึ่งได้ไปรับ จ็อบลอบตีศีรษะของคนหลายครั้ง และทุบตีร่างกายกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ แก้ไขก็ต้องให้หลานชายหมั่นนำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบ่อยๆแล้วอุทิศส่วนกุศลไปยังผู้ที่เคยไปล่วงเกินมา หนักก็จะเป็นเบาจ้า บุญจากการสร้างพระก็จะช่วยปิดนรกให้กับเขาได้ในชาตินี้ ที่เขาทำกรรมกับคุณยายและน้าเอาไว้จ้าแต่ยังไม่พอต้องทำบุญอื่นๆดังกล่าวเสริมจ้ะ เช่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ต้องทำด้วย ท่านและครอบครัวก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติ โดยครอบครัวสร้างบารมีแบบกองเสบียงฟังอยู่หรือเปล่า ส่วนตัวท่านเองสร้างบารมีแบบนักบวช โดยเป็นพระภิกษุ และก็ทำหน้าที่เผยแผ่จ้า แต่ต่อมาพลัดไปจากหมู่คณะ เพราะกระทบกระทั่งกับเพื่อนสหธรรมิก คือบวชอยู่ในหมู่คณะนั่นแหละ หมู่คณะเราเนี่ย แต่ว่าพลัดจากหมู่คณะเพราะกระทบกระทั่งกับเพื่อนสหธรรมิก จึงมักอยากจะแยกออกไปจากหมู่คณะ แต่แค่เป็นระดับความคิด ไม่ได้ไปจริงๆ เพียงแต่ว่า พอกระทบกระทั่งทีก็คิดไปดีกว่าแล้วก็ชอบบ่น ไปดีกว่าไม่เอาไม่อยากอยู่ด้วยกับหมู่คณะ เบื่อเบื่อ เบื่อสุขีดแต่ไม่ใช่นิพพิทา จึงทำให้ชาตินี้พลัดไปจริงๆจ้ะ นี่ใครบ่นบ่อยๆว่าเบื่อเบื่อบอกบุญบ่อยๆไปดีกว่า มีไหมจ๊ะ ไม่มีเนี่ยจะได้ไปอยู่ดุสิตบุรีด้วยกันจ้า ใครอยากจะไปพักกลางทางที่ดุสิตบุรีบ้างจ้า คำถาม เราจะไปพักกลางทางกันที่ไหนจ๊ะ
ดุสิตบุรี องค์บุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ดุสิตบุรี องค์บุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ดุสิตบุรี องค์บุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์
ที่ให้ท่อง3 ครั้งนี่เพื่อว่าบางคนไม่ได้พูดนะ ไม่ได้พูดนี่จตุนะ ไปอยู่จตุ ไปเป็นครุฑ มีปากมันนก ไปเป็นยักษ์ เขี้ยว ตอนเราจะไปพักกลางทางที่ไหนจ๊ะ ใครไม่ได้พูดอย่างนี้บ้างยกมือสิจ๊ะ ไม่มีใช้ได้ เดี๋ยวจะห่อไปหมดเลยจ้า ท่านต้องมาเป็นภิกษุณีตานิกายในพระพุทธศาสนาพระ แน่ดีท่านก็เคยบวชเป็นพระภิกษุกับหมู่คณะ แล้วก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ไปยังแดนไกลตั้งแต่ในพุทธันดรที่ผ่านมา พุทธันดรที่แล้วนี่แหละ และชอบหน้าที่เผยแผ่มาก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  ได้อธิษฐานจิต ว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นกำลังเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย แต่ว่ากรรมกาเมเจ้าชู้เก่าๆในหลายชาตินำมาส่งผล ตอนบนนั่นแหละ จึงทำให้มาเป็นหญิงแต่ก็มีนิสัยนักบวช และก็เคยผูกพันกับการบวชแบบเถรวาทมาจากพุทธันดรที่ผ่านมา จึงชอบพระแบบเถรวาทในทุกครั้งที่เห็นจ้า ชาตินี้ท่านภิกษุณีมาเจอกันแล้ว ก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนาและให้ธรรมทานเป็นต้นและอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า